กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ มาเจอกับสาวออนพารวย channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวทางหวยฮานอยอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังแนวทาง สาวออนก็กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวออนนะคะ มาฟังคำเตือนนิดนึงค่ะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณจากการวิเคราะห์นะคะ พี่น้องตามสูตร ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฮานอยตัวกลับมัดรวมสามนอยที่สาวออนให้ไปวันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาสรุปเอ่อสูตรนี้กันก่อนพี่น้อง สูตรนี้ งวดที่สองนะคะพี่น้อง งวดที่สอง งวดแรกมาเต็มๆเนาะ เจ็ดหนึ่ง ตัวกลับออกตัวกลับมานอยปกติ ส่วนงวดนี้มาดูที่สาวโอนได้ให้ไปนะคะ เมื่อวานสาวโอนก็ได้ให้ไป เอ่อพิเศษออก แปดห้าสี่ พี่น้อง แปดห้าสี่ ไม่มีนะคะ แปดห้าสี่ ไม่มีเนาะ ตัวนี้หลุดนะคะ ส่วนเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ก็ไม่มีค่ะพี่น้อง หลุดหลุด แล้วก็ปกติออก เอ่อ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด ก็ไม่มานะคะ ตัวนี้ไม่มาเนาะ เอ่อ ปกติออกล่าง สองศูนย์ สองศูนย์ พี่น้อง ไม่มี โอ้ย สาวโอนให้ศูนย์ห้าศูนย์หก แล้วก็ตัวนี้เนาะ ศูนย์หนึ่ง ไม่มานะคะพี่น้อง มาแค่ศูนย์เนาะ พลาดพลาดเจาะไม่เข้าตัวนี้ ตัวที่ให้ เอ่อ แทนตัวศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ วี ไอ พี ออก แปดศูนย์หก พี่น้อง แปดศูนย์หก แปดศูนย์หก ตัวนี้มานะคะ มาที่สาวโอนให้ไปนะคะ ตัวนี้สาวโอนให้แทน อ๋อ ตัวนี้มานะคะพี่น้อง เห็นไหมคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ผลพิเศษออก หกศูนย์ สาวโอนให้ตัวกลับเป็น ศูนย์หก นะคะพี่น้อง ตรงๆเลยค่ะพี่น้อง ศูนย์หก วี ไอ พี มาตรงๆเลยนะคะ ที่สาวออนได้ให้ไปผลฮานอย เอ่อ วี ไอ พี ออก แปดศูนย์หก สาวออนให้ ศูนย์หก ไปนะคะ มาตัวกลับของผลฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มาตัวเดิม มาตัวเดิมพี่น้องบอกแล้วว่าฮานอยชอบมาตัวเดิม แต่สาวออนให้เป็นตัวกลับ มาสองสองวันแล้วค่ะพี่น้องสูตรนี้สองวันแล้วส่วนเจ็ดเก้าก็หลุดไปนะคะพี่น้องหลุดไปนะคะมาศูนย์หกนะคะพี่น้องตัวกลับที่สาวออนให้ไปสูตรนี้งวดที่สองงวดที่สองปังอีกแล้วพี่น้องตัวเดิมออกตัวเดิมนะคะฮานอยงวดที่สองปังมากๆยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี นะคะสำหรับใครเอาไปเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อเลยค่ะของวันที่ เอ่อยี่สิบเก้านะคะพี่น้องสองงวดติดแล้วพี่น้องใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้อง เดือนเจ็ด เดี๋ยวสาวออนจะให้ไปอีกนะคะวันนี้รอดูผลทำสถิติไปด้วยกันนะคะพี่น้อง ให้ไปสองงวดเข้าสองงวดนะคะตัวกลับนะคะมาตัวเดิมมาผลเดิมนะคะพี่น้องส่วนวันนี้ พิเศษออกห้าสี่เนาะพี่น้องห้าสี่สาวออนก็จะให้สี่ห้าไปนะคะพี่น้อง ให้สี่ห้า ตัวกลับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติมาชมสถิติไปด้วยกันนะคะพี่น้องสี่ห้านะคะ ตัวกลับของตัวนี้เนาะผล ตัวนี้ออกเจ็ดสี่เราก็จะให้สี่เจ็ดนะคะพี่น้อง สี่เจ็ด โอ้ยปากกาก็คือบ่ออกเนาะ ส่วนปกติออกเก้าแปดเราก็จะให้แปดเก้าไปนะคะพี่น้องเก้าแปด สองศูนย์ ก็เอาศูนย์สองไปเลยพี่น้อง ส่วน ตัวนี้นะคะพี่น้องศูนย์หก ศูนย์หกมาสองวันติดแล้วค่ะพี่น้องสูตรออกตัวกลับเนาะ เอ่อศูนย์หกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็มาวันที่ยี่สิบแปดต่อเนื่องนะคะพี่น้องตัวกลับสาวออนขออนุญาตงวดที่สามไม่ตามนะคะพี่น้องไม่ตามเนาะไม่ตามขอเอาเป็น ศูนย์ เอาเป็นศูนย์เจ็ดแทนนะคะพี่น้อง ศูนย์เจ็ด เพราะว่าสาวออนว่าไม่มางวดที่สามวันที่สามคงไม่มามาแค่สองวันติดนะคะศูนย์หกเนาะ ตัวนี้เจ็ดเก้าก็ให้เก้าเจ็ดไปนะคะเก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สำหรับผล เอ่อของ วันนี้นะคะพี่น้องใครชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้อง ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะเดี๋ยวเรามาเอ่อทำสถิติ คำนวณไปพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องว่างวดที่สามจะมาตัวกลับแล้วก็ออกผลเดิมของวันที่ยี่สิบแปดหรือเปล่านะคะพี่น้องสำหรับปรับสูตรใหม่เข้ามาแล้วสองงวดติดค่ะพี่น้องสองงวดติดเนาะยินดีด้วยนะคะสำหรับใครเอาไปปรับใช้เนาะ สำหรับแนวทางวันนี้สาวออนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้สาวออนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ